ชี้พิกัดเค้กติดแกรมในราคาหลักร้อย เค้กที่สวยเหมือนเราดาราเซเลบมีการแต่ราคาเบามากไปดูกันค่ะ อยู่กันที่เซ็นทรัลเวสเกตนะจ๊ะ ตามเจมาเลย ร้านเค้กติดแกรมวันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามกับท็อปเลยค่ะชั้นหนึ่ง เจอแล้ว Noodam Kitchen ว้าว แกดูสินี่ละแก เค้กวันเกิดของเราดาราเซเลบที่ย่อส่วนลงมาให้แบบขนาดน่ารักมากๆเลยอะแต่ถ้าใครอยากจะได้ขนาดใหญ่เบิ้มนะจ๊ะสามารถสั่งล่วงหน้าได้เลยนะคะดีไซน์นี่สามารถคุยกับเชฟได้เลยอยากได้แบบไหน และตัวนี้จะเป็นเค้ก box นะคะ ตอนนี้มีโปรซื้อสองแถมหนึ่งด้วยล่ะ คือวัตถุดิบของเขาอะจะเป็นวัตถุดิบนำเข้าจากเกาหลีเลยนะ ว้าว และเค้กอันนี้แหละฉันอยากจะเป็นเจ้าหญิงออโรรา
ในราคา ห้าเก้าเก้า นะจ๊ะ ราคามิตรภาพโว
มาเราเจอกันได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันค่ะ One อพอร์จาใครๆก็เป็นเจ้าหญิงกันได้นะจ๊ะ เปิดกล่องค่ะหนึ่งสองสามว้าว สวย packaging ดี สวยตรงปกสุดๆ เหมาะกับวันพิเศษมากๆ สีชมพูแทนฟลอรานางฟ้าพี่ใหญ่ที่มอบพรแห่งความงาม กินแล้วคือแบบสวยเก๋ถ่ายรูปสวยแน่นอน เค้กครีมนมสดจากเกาหลีนุ่มละมุนสุดๆ สีเขียวแทนฟอร์นานางฟ้าพี่คนรองที่มอบเสียงไพเราะเสียงหัวเราะแล้วมีชื่อเสียง เนื้อเค้กคือแบบสอดไส้แยมสตรอเบอรี่ด้วยล่ะกัน
รสชาติลงตัวสุดๆไปเลย
สีฟ้าแทนแมรี่แวเทอร์นางฟ้าน้องคนเล็กสุด
ผู้เปลี่ยนคำสาปจากร้ายให้กลายเป็นดี ว้าว อร่อยแถมได้พรเต็มๆไปเลย
แล้วก็มั่นใจเรื่องคุณภาพและรสชาติได้เลย
เพราะเจ้าของร้านเขาเป็นเชฟ
มาต่อกันที่เค้ก box กันดีกว่า สตรอเบอรี่ช็อกเกอร์
เปรี้ยวหวานเข้มลงตัวสุด
เค้กสตรอเบอรี่ด้านล่างเนื้อเค้กนุ่มๆ
ๆบวกครีมนมสดเกาหลี
และ top ด้วยแยมสตรอเบอรี่แบบสดๆต่อกันด้วยวานิลาช็อกเกอร์
โหคำนี้ฟินสุดๆไปเลย
คือหน้าตาก็กินขาดแล้วใจเชื่อละว่าเชฟแบบพิถีพิถันทุกขั้นตอน
รสชาตินี่ feel เหมือนกินเค้กอยู่เกาหลีละแก
เค้กบลูเบอรี่และดาร์กช็อกโกแลตช็อกโกแลตแบบเข้มข้นกลิ่นมันช่างหอมเย้ายวนใจเจเจสะเหลือเกินรสชาติครีมนมสดของเกาหลีมันนุ่มละมุนไม่เลี่ยนเลยล่ะกาอยากให้มาลองสาวถ้าใครอยากกินเค้กติดแกรมแบบเจเจมาได้เลย Noodam Kitchen เซ็นทรัลเวสเกตชั้นหนึ่งตรงข้ามท็อปนะจ๊ะ